ธรรมดาโลกไม่จำ นักร้องสาวใบเตยอาร์สยาม ฟาดบิกินี่เว้าสูงพุ่งทะยานฟ้า แซบพริกยกสวน เรียกว่าความแซ่บไม่แพ้ใครเลยจริงๆค่ะ สำหรับนักร้องสั้นเสมอหู ใบเตยอาร์สยาม ถึงแม้เจ้าตัวจะมีลูกแล้ว ก็ไม่ใช่อุปสรรคด้านความเผ็ดและหุ่นของเธอได้เลยจริงๆค่ะ จนทำให้ชาวเน็ตยกให้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งหุ่นแซ่บเป็นที่เรียบร้อย ล่าสุดทำเอาทะเลภูเก็ตดุเดือดสุด เมื่อคุณแม่ใบเตยฟาดลุคฉบับพลิกยกสวนต้องอาย นุ่งบิกินี่สีดำสุดเซ็กซี่สถานโลก เว้าสูงทะยานเหินฟ้ามาก โชว์เต้าอกตุ้มตุ้ม อวดเอวเอส ยืนโพสท่าโชว์เรียวขายาวข้างริมสระว่ายน้ำ กามหุ่นแม่ค่ะ บอกได้คำเดียวว่าเลือดกำเดาแทบพุ่ง มาพร้อมแคปชั่นสุดเด็ด ธรรมดาโลกไม่จำ แหม่แหม่แหม่เรียกว่าเซตนี้ถูกอกถูกใจแฟนคลับหนุ่มๆหนักมากมาก เข้ามาขยันซูมกันเต็มไอจี